สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโอ้โหยอมแล้วแฟนคลับทักลุงพลหน้าเหมือนเคนหล่อเหลาสุดๆกำลังโด่งดังและเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้เลยละครับสำหรับลุงพลและป้าแตนแห่งหมู่บ้านกกอกที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแถมยังรับงานกันรัวๆจนตอนนี้มีรายได้ทะลุกว่า7หลักแล้วเรียบร้อยและก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีกระแสฮือฮาอีกครั้งหลังมีการปล่อยภาพลุงพลป้าแตนร่วมถ่ายแบบถ่ายโฆษณาให้กับผลิตภัณฑ์หนึ่งซึ่งมีทั้งเสียงชื่นชมและวิจารณ์กันสนั่นล่าสุดภาพของลุงพลได้ถูกหยิบมาพูดเป็นประเด็นอีกครั้งเมื่อมีแฟนๆนำภาพลุงพลไปเปรียบเทียบกับพระเอกสุดหล่ออย่างเคนธีรเดชว่าทั้งคู่มีความหล่อและคล้ายคลึงกันขณะที่ชาวทวิตนำภาพดังกล่าวมาเผยแพร่พร้อมตั้งคำถามว่ากูถามจริงแฮชแท็กลุงพลป้าแตนอีกทั้งยังบอกอีกว่าโอ๊ยไปกันใหญ่แล้วไม่ได้เกลียดอะไรลุงพลนะแต่มึงจะเอาลุงแกไปเทียบกับเฮียเคนไม่ได้ว้อยฮะนี่มองยังไงว่าเหมือน FC อย่าหลับหูหลับตามองสงสารความหล่อของพี่เคนคนแม่งบ้าถ้าไม่บ้าไม่มานั่งเพ้อลุงพลแบบนี้หรอกฉันหัวเด้อหาว่าฮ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 ่าแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ